สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนนะครับใบปัดน้ำฝนนะครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าช่วงหน้าฝนแล้วนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้เปลี่ยนใบปัดน้ำฝนนะฮะก็สามารถที่จะรีบเปลี่ยนได้เลยตอนนี้นะครับฝนกำลังจะตกนะฮะตัวนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนกับ Nissan Frontier นะครับ ตัวนี้จะมีขนาดความยาวตัวใบปัดอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นิ้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ เลือกใช้ตัวนี้เลยนะ ผมดูว่าทรงมันสวยดีนะครับ โดยที่ข้างกล่องนะครับเขาจะมีบอกไปเลยนะครับ ว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนั้นนะครับ ใช้ขนาดใบปัดน้ำฝนเท่าไหร่นะครับ มีโตโยต้ามีนิสสันมีมิตซูมีฮอนด้ามีอีซูซุนะครับ ตัวนี้เขาจะมีตารางบอกมาให้เลยว่า แต่ละรุ่นนั้นนะครับ ใช้ความยาวใบปัดน้ำฝนเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้กับ Frontier นะครับ จากขนาด สิบแปดบวกสิบแปด นั่นเองนะฮะ สิบแปดบวกสิบแปด นิ้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการติดตั้งกันเลย อ่านะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็แกะกล่องตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ลักษณะกล่องของเขานะครับ จะมี เป็นอ่ากล่องแบบแพ็คแบบซีลด้านในด้วยนะครับ มีปลอกกระดาษด้านในด้วยนะครับ ดึงออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ห่อมาเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวใบปัดน้ำฝนที่อยู่ด้านใน จะเป็นลักษณะดูแบบเอาทันสมัยมากนะครับ ดูดีนะครับ ดูดีเลยนะตัวนี้ชอบนะครับ ชอบเลยนะครับ ซึ่งมันดูแบบ มีราคานะครับ มีดูมีราคา มีสไตล์นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันทั้งสองกล่องเลยนะครับ ว่าหน้าตาเป็นเหมือนกันไหมนะครับ ที่ส่งมาให้นะ อันนี้ก็สั่งจากร้านค้าออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนกัน ฝากลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ ว่าสั่งจากที่ไหนนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ ดูมีราคา เลยทีเดียวนะครับสำหรับใบปัด ยี่ห้อนี้นะฮะ นี่นะครับ ใช้งานง่ายมากครับ แค่แกะแล้วก็กดดันล็อกแค่นี้เองจบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ ติดตั้งไม่ยากครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยติดตั้งหรือไม่เคยติดตั้งนะครับ หรือเป็นผู้หญิงก็สามารถทำได้โดยไม่ยากเลยนะครับ นี่นะฮะ จะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ แค่เสียบใส่แล้วก็ดึงแล้วก็ล็อกแค่นี้เอง แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปไปดูวิธีการกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ทำการถอดตัวใบปัดน้ำฝนเดิมออกยกใบเลยนะครับ ไม่ยากครับ เพียงแค่ง้างตัวแกนใบปัดขึ้นมาแล้วก็กด ตัวเดือยที่อยู่ด้านล่างของใบปัดแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ วิธีการใส่ของใบปัดแล้วก็นี่ครับ เปิดตัวนั้นขึ้นมานะครับ ตัวล็อกขึ้นมาแล้วก็ตั้งเข้าไปอย่างนี้ เสียบเข้าไปในเหล็กอย่างนี้ครับ ดักให้ตรงแล้วก็ดึงกึ๊บให้เสียงดังกึ๊บแล้วก็ล็อกนี่เอง แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากเลยนะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ เรา ดึงคานใบใบปัดน้ำฝนออกมานะครับ แล้วก็กดปุ่มนี่นะครับ กดปุ่มที่มีเขี้ยวอยู่ด้านล่างแล้วก็ดึงลงมา ปึ๊บ อย่างนี้เองนะครับ แล้วก็ถอดออกอย่างนี้เลยนะ ไม่ยากเลยเห็นไหมฮะ แล้วเราก็เอาใบปัดใหม่เข้ามานะครับ ทำการปลดตัวล็อกออกก่อนนะครับปึ๊บนะครับ จะก็จะมีรูอยู่นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงรูนั่นเลยนะครับปึ๊บแล้วดัดขึ้นมานะครับ ให้ตัวล็อกมันตรงแล้วก็ดึงกึ๊บแค่นี้เองแล้วก็ล็อกแค่นี้เองนะฮะ เป็นไงครับ ไม่ยากเลยทีเดียวนะ ถ้าเราจะใช้นะครับ เราต้องดึงยางที่ยางตัวรองของตัวใบปัดน้ำฝนออกก่อนนะครับ เนาะอ่าจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ หรือไม่เก็บไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเก็บไว้กรณีเราไว้ใช้ ตอนนี้รถจอดไว้ตากแดดนานๆเราก็สามารถเอามาใส่ไว้ได้นะครับ เป็นการถนอมยางแบบหนึ่ง แต่ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับ ดึงออกได้เลยนะครับ มาดูเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับ ปัดได้สะอาดเยี่ยมมากนะครับ ปัดได้สะอาดเยี่ยมมากนะ นะครับ ช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ นะใครที่ยังไม่เปลี่ยนหรือยังไม่ได้หาซื้อเตรียมไว้นะครับ ลองเช็คใบปัดน้ำฝนของอ่าทุกคนดูก่อนนะครับ ว่าปัดได้สะอาดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกแล้วจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นนะครับ ขอบคุณครับ